สวัสดีท่านนะครับวันนี้เราขออนุญาตไลฟ์สดห้านาทีนะครับ เทคนิคใหม่ๆ ดูและนำไปใช้นะครับ ดูนำไปใช้
เลยเลี้ยวเลย
วันนี้รถลำนะครับวันนี้รถลำ ดูและนำไปใช้นะครับเทคนิคใหม่ๆ
ซ้ายพายขวาทวนซ้ายพายขวาทวน
ครับวันนี้เทคนิคใหม่ๆนะฮะ ดูเดือโค้ชโหน่ง อาจจะไกลหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังอวยนะฮะ ดูในท้ายเรานะครับนี่ในท้ายนะฮะ นะครับไม่ธรรมดานะฮะในท้ายนะครับนี่นะฮะ ดูดูเทอร์โบท้ายนะมีไฟด้วยนะครับมีไฟส่องด้วยนะฮะ มีไฟส่องด้วยนะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับ
ไม่ได้อื่นนี่
ไทย
เบิร์ด
ไทย
รถเทเบิร์ด
ไทย
ซ้ายดึงหน่อยเออ
ถ่ายทอดสดทางไทยลาวเวียดนามนะครับ โอ้แจ้งเลย นะครับวันนี้อยู่กลางน้ำนะฮะ เรือโค้ชของเรานะครับโค้ชโหน่งนะฮะ วันที่สอง นะครับวันที่สองนะครับวันที่สอง
พายพายต่อเนื่องให้ได้นะครับพายต่อเนื่องให้ได้แต่ต้องจับน้ำไม่ได้การดึงน้ำไม่ได้
วันที่สองวันที่สอง
นะครับไม่ต้องหลังขันพายต่อเนื่องให้ได้ มีจังหวะจบด้วยนะครับจังหวะจบจังหวะนิดนึง
วันที่สองนะครับ
ไปและยาวสามนาทีนะครับ
ทวน วันที่สองนะ
หนึ่งนาทีสิบคู่เข้าใจเนาะ
ตอบด้วย
เหนื่อยนิดนึงนะครับไม่มีเวลาแล้วนะครับปรับแล้วเมื่อวานปรับเมื่อวานกับวันนี้ตอน
สบายดีนะครับ ดูแล้วนำไปใช้นะครับ
โอบลงพลอย ไปไปไปเปิดตอก นับสี่นะครับนับสี่
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ได้น้ำแรกดึงให้ได้กัดดึงเลยกัดฟันดึงเลย
ล้างไว้ล้างไว้นับเลยล้างไว้
ตกนี้ตกนี้
นับหน่อยนับหน่อยข้างหลังนับหน่อยนับหน่อย นับหน่อยไม่ได้ยิน นับ
ไม่ต้องล้างจบขอจบมือบอลเก็บเข้ามามือบอลดึงขึ้นทันที
มือบนเหยียดไปมือบนเหยียดไป
ยืดตัวขึ้นจากโลก มือบอลเกียร์ที่สุด
เฮ้ยหน่อยเฮ้ยหน่อยเฮ้ยไปเฮ้ยไปสามนาที เฮ้ยไปเออ ไม่ต้องรีบสโตก ได้ครับผม ขอแชร์ได้ครับได้ครับยินดีครับ ยินดีฮะ ให้ดูแนวใบนะฮะ
อย่าลืมตัวอย่าลืมตัวตัวไปด้วยเอาตัวไปด้วย
โย โยกหน่อยยาว ยืดไว้ดึงหลังหลังไว้ดึงหลังหลังไว้ ดึงหลังหลังไว้ ดูดูแล้วนำไปใช้นะครับให้ดูแล้วนำไปใช้ วันที่สองของการปรับนะครับ หกสิบคนดูหกสิบห้าคนดู นะครับ
ผลักมือล่างไว้น้องผลักมือล่างไว้ด้วย อย่าสั้นอย่าสั้น
วันนี้หนุ่งติวเองนะครับทั้งวัน รอบที่สองของวันนะครับ วันนี้คือรอบที่สองของวัน power ไป power ไป power ไป เน้น power ไปเรื่อย โอ้หมดเลยพี่แจ็คเลย หมดแต่วิ่งแล้วครับ นะครับดูในท้ายนะฮะพี่แจ็คนะครับดูในท้ายก่อนนะพี่แจ็ค นี่ในท้ายนะครับเปิดแล้วเปิดแล้วนี่โอ้โหในท้ายนะโอ้ย ในท้ายโอ้ยโอ้ย อุ้ยในท้ายเปิด
ไม่ใช่หมอผีไม่ใช่หมอผีเนี่ย
ปักทิ้ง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  ไปตัวไม่ต้องปักเยอะไป
ลอยตัวไปลอยตัวไป
สิบวิเน้นไว้เน้นไว้อย่าปล่อยจังหวะเดิมดึงลังไว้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 
ไปเล่นไว้
เน้ เน้น เน้นไว้เน้นไว้เน้นไว้
ตรงกลางเอาหน่อยตรงกลาง
สิบคู่สิบคู่แล้วหยุดนะ สิบคู่นะ ระวังแล้วระวังแล้ว เน้นนะจังหวะเดิมจังหวะเดิมเพิ่มน้ำหนักมา เพิ่มน้ำหนักไปเพิ่มน้ำหนักไป น้ำหนักอย่างเดียว น้ำหนักอย่างเดียว สวยงามขอบคุณครับ ขอบคุณคนดูนะครับหนึ่งร้อยคนนะครับ พี่แจ็คหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแจ็คบอก
ไม่ขยมเรือเหมือนหมอผีเด้อ
สมพ่อว่าเรื่องมันหนักคนวะ
ทีมนี้ลากโค้ชทีนี้นะนี่ลากยางแล้ว
ครับ ดูแล้วนำไปใช้นะครับมือที่สองของการปรับนะครับเทคนิคการพายการดึงน้ำจังหวะใดนะครับ นี่วันที่สองนะครับชุดหลักๆอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับ ฮะ เป็นช่วงพักนะครับ แจ๋วเลย นะครับ แจ๋วเลยนะฮะ ขอบคุณคนดูหนึ่งร้อยคนนะครับ หนึ่งร้อยกว่าคน ให้อ้วนมันพ่ายเน่จะได้ลดเปอร์เซ็นต์ พี่แจ็คว่าให้พ่ายแน่เปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> ในท้ายนะในท้ายนี่ในท้ายนะ นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอดนะ <laughs> ซ้อมท้ายซ้อมท้าย
ส่งอยู่เด้อเมื่อกี้นี่นะผมแม่นว่าบ่ส่งนะ
<laughs>
คนไทยบ่แห้งนั่นแหละ <laughs> ใจเย็น
นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านหน้า